อ่า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องตู่พ่อวงได้พากันมาอันพระธาตุอีหัง เนาะมาไหว้บูชา อ่าพระธาตุอีหังเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ น้องตู่กำลังอ่าสิซื้อดอกไม้ เนาะหมากเบงไปไหว้พระธาตุกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปจักหน่อยไป ไหว้พระธาตุ อ่าบุญนำกันเนาะพี่น้อง อ่า ขายได้ได้เนาะอันหมากเบงเนาะแม่ฮะ คู่สิบใช้ตัวเด็กคู่ห้าพัน มีบ่ คู่ห้าพัน ได้บ่ เออได้เนาะ ได้ได้โอเคเอา เอาคู่หนึ่งเนาะพาน้องตู่ไปไหว้พระธาตุ หมากเบงงามๆที่เพิ่นขายอยู่ใน อัน ข้างพระธาตุนี้เนาะ อ่าผู้ใดได้ไปได้มาก็มาไหว้พระธาตุนำ กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเข้าไปไหว้พระธาตุ อ่าอีหังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อ่าเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นวัตถุโบราณตั้งแต่เก่าแก่พุ่นละ อ่าที่เพิ่นเคารพนบ อ่าไหว้มาตั้งแต่เนาะ อ่าสาธุมาฮอดมาถึงแล้วเด้อ อันนี้คือพระธาตุอีหังเนาะซึ่งว่าบ่อนหลายคนเคย ได้มาเคารพนบไหว้เนาะหลายคนก็เคยได้มาแล้วและการยัง ผู้บางคนผู้ใดบ่ทันได้มาก็มาเด้อมา มาเฮ็ดบุญทำทานนำกันโดยเฉพาะมันวันศีลหรือว่าวันบุญสำคัญต่างๆเออนักท่องเที่ยวจะ หลาย
เจ้าเรามาอีกแล้วแก้วแกนสถบุญเนาะมีแม่แสงมณีพร้อมครอบครัวมาจากบ้านขามเมืองนครกระสอนพิหารสนเขตโมทนาทานไหวปัจจัยเจ้าพันเจ้าเอาเจ้าเอาเด้อแม่แสงมณีเอ้ย แล้วก็ตามมาด้วย
ถือว่าทางพุ่นก็แม่นกรมเรียนอ่าที่ว่า
ตามมาด้วย แม่ออกลำปีมาจากวัดเวไลใต้นครกระสอนพิหารโมทนาทานไหวปัจจัยสิบพันกีบสิบพันกีบเนาะ
มี พระธาตุ หลายรูป หลายรูป อ่าที่เพิ่นได้
เจ้าก็เป็นแม่บ้านปรากฏเกิดใจบุญได้เอาทุนมาวางปัจจัยลงในตู้ย้อนของความสวยหูทางขึ้นสู่สวรรค์
เพิ่นได้ประดิษฐานอยู่เนาะ อ้อมไปทาง
ขอพระธาตุเจ้านั้นมาสวยสู่สนองตองสมหากบางใจมโนเจ้า
สี่ทิศ มีพระ พุทธรูปหลาย
อันว่ากันกับเขาจะได้ขาดผู้เฮือนพระธาตุช่วยส่วนปลาอยู่ตรงแขน
องค์
บุญกุศลอังแหนนอายุต่อยาวไกลชีวิตยืนยาวไกลถวยยังอาฟ้าถ้าปรารถนาเงินล้านอย่าได้ขาดทองเด้อ
อ่า สบายดีน้องตู่
ที่อายุมโนสุขัง เรามันเยอะ
น้องตู่ได้มาฮอดมาถึงแล้วพระธาตุอีกจักหน่อยเข้า
เยอะเนาะ ไหนก่อนมาถึงแล้วเกิดมีจิตศรัทธาอยากโมทนาสร้างหนักทำบุญ
ไหว้พระธาตุ นะ
เพื่อจะประกอบเครื่องขนับเขาไพ่ให้แก่ครูบาอาจารย์ขอเชิญเจริญพรค่ะเลยเนาะ
มาบุญน้ำกันกำลัง พักฮ้อน <laughs> อยู่น้องตู่มาแดดกำลัง
แวะมาทำบุญได้เนาะในทาง
แดดแท้แดดว่า
วัดวัดภูเขาเนาะ
และเพิ่นมาพักฮ้อนจักหน่อยก่อนจึงค่อยออกไป
เอาสิท่าน เอาสิท่านสิบพันหา
เข้าไป
ท่านเศร้ามาเป็นว่าท่านหลายหน่อยสุดแล้วสิทานตรงไหนเนาะทานอะไรก็ได้บุญหลายคือกันเนาะท่านหน่อยก็ได้บุญหลายท่านหลายก็ได้บุญหลายเนาะก็ได้เนาะ
ไหว้พระธาตุ
ท่านหอดมาถึงแล้วเกิดมีจิตศรัทธาก็อนุโมทนาเนาะได้เนาะ นี่ขอให้เป็นใบแก้วบัวทองหองหนัง
น้องตู่กำลัง
ให้พวกทานมีสุขสมหวังดังมโนเนิกไว้ใจ
อธิษฐาน ส่วนบุญส่วนกุศลอยู่นี้
เจ้าปรารถนาเด้อหน่อยเด้อขออนุโมทนาที่ดวงตาเห็นธรรม ท่านไปแล้วไหลขึ้นแล้วก็เก่าท่านมือเศร้าไหลเข่าอยู่สยามเนาะไอ้ท่านอยู่ซุ่มกินเย็นอยู่ดีกินหวานบ่สามบ่นานให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อหน่อยเด้อ อายุวันโนสุขขังพลังเนาะในเวลาทิถีปีใหม่จะมาถึงนี่ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจในครอบในครัวปลอดโรคปลอดภัยทำมาค้าขึ้น คิดสิ่งใดที่สอบประกอบได้ทำขอจงสำเร็จสำเร็จทุกประการเถิด เออไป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 นั่นของแขนน่ะ เจ้าเนาะขอประชาสัมพันธ์เหลือแก่ ทุกคนก็มาพากันนอบดอมดาทั้งฝ่ายมีเงินหลายมาปากตู่ประสงค์สร้างส่วนบุญ มื้อนี้เจ้าก็คิดสลานผู้สอดคล้องในคลองวัดผู้จักกินจักทานจึงเริ่มใช้ใจกว้าง คนทั้งปวงเขาก็ยอกลือซ่าว่าเจ้าเทียงมันในเข้าพุทธองค์ มื้อนี้เจ้าก็ได้มาพรปัจจัยขาสิเขียนซื้อไว้เป็นแขวนแถมพรแก้วสองแถมสาธุเด้อขอให้พรทุกแขวนในทวีปโลกาขอให้มาบันดลแต่บุตรท่านไปแล้วให้มีแนวนำอยู่รมดีสดชื่นน้ำน้ำทืนเย็นเจ็บปวดเนื้อตัวเศร้าสวงเบา ไอ้สมพรนึกเจ้าที่ปรารถนาทานในทักษิณมีจริงดังประสงค์ลงหมวดให้อยู่ดีพี่อ้วนกินทานอีกหลายเถื่อจะหน่อยเพิ่งพาคู่บ้านในเพิ่งเจ้าสันเขาวมสวรรค์ หรือว่า
ถือว่า ขอบเขตพระธาตุอีหัง อ่า นั่นเป็นวัดอยู่ทางเบื้องหลังของพระธาตุ น้องตู่เพิ่น เข้าอยู่ห่ม <laughs> ห่ม ฮ้อนหลาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อันนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ทำบุญมาบ่หลายเนาะ มันมื้อที่มีหลายก็จะเป็นวันศีล เป็นวันศีลน้อยวันศีลใหญ่ แล้วก็เป็นวันบุญต่างๆเนาะ วันบุญประจำปีหลาย มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้มาหรือผู้ที่มาแล้วก็พอเขตนี้สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อ่าเป็นบ่อนที่ชาวลาวทุกทั่วหน้าเนาะทั้งใต้ทั้งเหนืออ่ามาอันเคารพนบไหว้เป็นสิ่งอ่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่องเที่ยวทางธรรมทางอ่าวัฒนธรรมเนาะทางด้านวัฒนธรรมฉันจึงเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้ออ่าน้องตู่สิมาบริจาคบริจาคเฮ็ดบุญทำทานอยู่ในพระธาตุอีหังในมื้อนี้ เข้าไปบนเพิ่นรับอ่ากองทานกันเด้อ
วิทย์แดด
ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลีเอาเข้าไปเข้าไปให้มันถึงให้
ลูกลูกสาวบ่หัวหน้า
ลูกสาว แม่นแม่นลูกสาว่
เอ อ
เพิ่นอยากมา
อาจารย์ อาจารย์ยังสอนอยู่นั่นอยู่บ่ยัง
โดยโดยโดย
สอนอยู่
ยังสอนโอ้จืดแล้วบัดนี้
ทุกคนเซโนน่ะ
<laughs> แนม
เออ เบิ่งเบิ่งชื่อ
เนาะพอเพิ่นเป็นอาจารย์ตั้งแต่
คนคนคนเบิ่งก่อนคนเบิ่งชื่อให้ก่อน
เออเพิ่นเข้าบำนาญแล้วเนาะ
เข้าแล้วเขาเขาได้สองพันสิบ
เกษียณแล้วเพิ่นผู้นี้ โดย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 
ไปเวียดนามนำกันเนาะ
แม่นไปท่องเที่ยวเวียดนามเนาะ
เออ
ไปฮอดอันดานังฮอดอันฮอยอานอ่ามื้อนี้น้องตู่สิมาบริจาคนำเด้อพ่อเด้อ
เออ จด
อ่าบริจาคสาวพันกีบมาแต่เชโนพุ่นแหละ
เก้าพันกีบเก้าพันกีบเศร้าเอาเศร้าเอาเด้ออาจารย์เด้ออาจารย์จันทวงศ์เอ้ย
สาธุสาธุ
ทั้ง คณะกรรมการขับแล้วขอขอบคุณใจขอบคุณขอบคุณนำฐานหลายๆเนาะขนาดเนาะและก็น้องตู่ก็ขอให้เจ็บให้ให้ขอให้สว่างให้เศร้าเด้อเจ็บเป็นก็ดีให้เป็นคนถูกผู้ดีเด้อเดี๋ยวนี้ต่อไปเนี่ยลุกกินปลาหากินข้าวอยู่ดีมีแห้งมันเยินมันเยินตลอดปีตลอดไปเด้อทางอาจารย์จันทวงศ์ก็ให้เป็นอาจารย์ใหญ่เด้อาจารย์ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเท่าไหร่เนาะอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุข
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
แล้วก็มันเยินมันเยินเนาะขนาดเนาะ
เอ้ยแม่ผูกพันโตมหอมคนไหวเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีหายเจ็บหายปวดหายพยาธิอาฆาตโรคาแม่ผูกพันโตมหอมควันไหวแล้ว
อ่าขอให้ อ่าแม่ขาวเพิ่นผูกแขนให้น้องตู่
ขายคุณพระทานลมธาตุเจ้าหูแก้วตาทิพย์ให้เบิ่งให้แยงลูกหลานได้
อืมเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต
ให้เจ้ากระหม่อมจมขวัญเด้อลูกเด้อให้ดีให้เช่าได้บาทนี่ต่อไปนี่ผูกขวัญโตมหอมขวัญไหวแล้วหายพยาธิอาฆาตโรคาหมดทุกสิ่งพะแนวแล้วบาทนี้ อืมปีใหม่ปีเหมือนนี่อ้าวบาทนี้
สาธุสาธุสาธุ น้องตู่ ได้เสียงสี ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ จับไม้เสียงสี จับเบิ่ง เอาไม้นั่นบ่ ไม้ กันที่ห้า กันที่ห้ากันที่ห้าอยู่ไสน้อ กันที่ห้ากันที่ห้า กันที่ห้าบ่มี
เจ้าก็เป็นแม่บ้านปรากฏเกิดใจบุญได้เอาทุนมาวางปล่อยปัจจัยลงในตู้
จกอีกจกอีกได้กันที่สิบสอง
จนหลวงพ่อแสวงหูทางขึ้นสู่สวรรค์
กันที่สิบสอง
ขอให้พุทธท่านเจ้านั้นมาช่วยชูสนอง
น้องตู่ก็จกถึกกันที่สิบสองอีกเนาะ
ให้ปองสมหักนางใจมโนเจ้าอันว่าเงินกับเขาจะได้ขาดขั้วเฮือนให้พุทธท่านช่วยส่วนพระราชอยู่ทรงแถมบุญกุศล
น้องตู่ เพิ่นได้มาเลาะข้างหลัง ของพระธาตุ มีกกตาลหลายต้น เอองามๆกำลังเป็นหมาก โอ้นกก็หลายเด้อนะน้องตู่ มีนกเอี้ยงนก หยังก็มีหลาย เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ไปได้มาก็มา ไหว้สักการะบูชาเด้อพระธาตุอีหัง อันในแขวงสะหวันนะเขตเมือง นครไกรสอนพรหมวิหาร อ่าซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขต อ่าท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและฮีตของประเพณี อ่าถือว่า น้องตู่ มาก่อนก่อนบุญปีใหม่ลาวเนาะ และอีกวันพุธหน้านี้เพิ่นจะได้เอา พระพุทธรูปลงหดลงส่งเนาะปีใหม่สิมาอีก เอ่อปีใหม่สิมาอีกว่าซั่นน้องตู่นะ เอ่อ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อและ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องตู่ แหน่เด้อ บ๊ายบายสบายดี